สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในเรื่องวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวที่น่าสนใจในกอดวาเล่อะไรคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดสงครามใหญ่ครั้งนี้เพราะว่าเราก็จะรู้เพียงแค่ว่าในตอนนั้นเนี่ยกราฟแล้วก็โรเจอร์นั้นร่วมมือกันในการจัดการโลกดีซีเบก และเราก็จะได้รู้เพียงแค่ว่าอัศวินเทพและเผ่ามังกรฟ้าพวกเขานั้นคือตัวร้ายในการจัดงานเทศกาลไล่ล่ามนุษย์ แต่ว่าเราก็จะรู้เรื่องราวทั้งหมดเพียงแค่นั้นนะฮะว่าที่กอดวาเล่นั้นมีอะไรเกิดขึ้นบ้างละมันเนี่ยมีใครที่ได้มีการต่อสู้กับใครอะไรแบบนี้ ซึ่งก็อย่างที่เรานั้นได้มีการคุยกันไปก่อนหน้านี้นะว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยไม่แน่มันอาจจะเป็นคำโกหกของรัฐบาลโลกอะไรแบบนี้ก็เป็นได้แต่ว่าที่เราเห็นกันนั่นคือก็อดวาเล่นั้นเกิดขึ้นจริงนะฮะ และโรเจอร์กราฟซีเบกพวกเขานั้นก็ได้ไปสถานที่แห่งนั้นจริง และเผ่ามังกรฟ้ารัฐบาลโลกพวกเขานั้นก็ได้ทำการล่ามนุษย์ในเกาะก่อนนั้นจริงใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราดูจากเรื่องจริงที่ได้มีการเกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะว่าสถานที่แห่งนั้นมันมีคนระดับตำนานนั้นมารวมตัวกันอยู่มากมายแต่ว่าในตอนนี้ก็ยังไม่มีเหตุผลเพียงพอที่มันเนี่ยจะทำให้คนระดับตำนานมากมายพวกนั้นมารวมตัวกันอยู่ที่กอดวาเล่แล้วก็ต่อสู้กันในแบบนี้ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นการที่พวกเขานั้นมารวมตัวกันแบบนั้นเนี่ยมันก็เลยน่าสนใจนะว่าที่กอดวาเล่มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทุกคนนั้นต้องการอยู่ที่นั่น หรือแม้กระทั่งมันเนี่ยอาจจะมีสิ่งที่เผ่ามังกรฟ้าและอัศวินเทพในช่วงชิงมานะฮะซึ่งมันอาจจะเป็นสิ่งที่คนระดับตำนานพวกนั้นต้องการก็เป็นได้ และเรื่องราวแรกที่มันน่าสนใจเนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวการล่าที่กอดวาเล่การล่าในครั้งนั้นมีรางวัลที่เป็นของสมบัติโดยที่ด้านในนี้ก็จะมีรางวัลที่มันอยู่ในนั้น และที่น่าสนใจนั่นคือเนื้อหาที่กอดวาเล่เนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่พวกไคโดและพวกคุมะพวกเขาเนี่ยได้รับความสามารถพลังผลปีศาจที่มันอยู่ที่นั่น ซึ่งนี่ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่มันน่าสนใจเรื่องล่าน้องมันเนี่ยจะเป็นเหตุผลที่คนระดับตำนานพวกนั้นมารวมตัวกันที่กอดวาเล่เพราะว่าพวกเขาเนี่ยต้องการมาชิงสมบัติจากเผ่ามังกรฟ้าอะไรแบบนี้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดเรื่องราวนั้นเป็นแบบนั้นก็จะไม่น่าแปลกใจเลยนะฮะเพราะว่าคนระดับตำนานพวกนั้นนั่นก็ต่างเป็นโจรสลัด เพราะฉะนั้นการที่พวกเขาเนี่ยจะเข้ามาเพื่อแย่งชิงสมบัติเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวที่มันสมเหตุสมผลของเราคนที่เป็นโจรสลัดแล้วก็จะมาแย่งชิงสมบัติกันอะไรแบบนี้เพราะว่าสุดท้ายแล้วก็จะได้เห็นกลุ่มโรเจอร์นะฮะพวกเขานั้นได้ชิงกล่องสมบัติมาเหมือนกันแต่ว่ามันเนี่ยกลับกลายเป็นช้างที่อยู่ในกล่องสมบัติซะงั้น นี่ก็เลยกลายเป็นเหตุผลแรกที่น่าสนใจนะว่ามันเนี่ยจะเป็นเหตุผลที่คนระดับตำนานพวกนี้นั้นมารวมตัวกันหรือไม่ แต่ว่าก็ไม่แน่นะว่าสมบัติพวกนั้นมันอาจจะเป็นเพียงแค่ปลายทางที่พวกเขานะฮะได้มีการชิงสมบัติพวกนั้นมาก็เป็นได้ ซึ่งมันก็จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะกับวาเล่มันจะมีสมบัติแท้จริง2อย่างอยู่ที่นั่นซึ่งมันคือสมบัติ2อย่างที่เผ่ามังกรฟ้าเนี่ยได้มีการไปช่วงชิงมาอะไรแบบนี้หรือไม่ โดยที่อย่างแรกนี่คือความสามารถพลังผลปีศาจที่มันเป็นหนึ่งในความสามารถและพลังที่เรานั้นได้มีการพูดถึงผลปีศาจ2ผล ซึ่งมันอยู่ในแผนการของล็อกดีซีเบกอะไรแบบนี้หรือไม่เพราะว่าถ้าเกิดความสามารถพลังผลปีศาจที่เรานั้นต้องการได้อยู่ที่กอดวาเล่เนี่ยนั่นมันก็จะไม่น่าแปลกใจเลยที่กลุ่มล็อกพวกเขานั้นจะบุกมาที่กอดวาเล่แล้วเกิดเรื่องราวแบบนั้น แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องราวผลปีศาจที่เราต้องการเนี่ยมันก็ไม่น่าจะมีเหตุผลที่กลุ่มโรเจอร์นะฮะเขานั้นจะต้องมาต่อสู้กับล็อกดี้ซีเบกอะไรแบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นหนึ่งสมบัตินั่นคือสิ่งที่เรียกว่าสมบัติแห่งกฎฮันเจนุสึโดยที่สมบัตินี้ก็ได้มีการเปิดเผยแล้วมันคือแจ็คกี้สาวงามอันดับหนึ่งของโลกในตอนนั้นซึ่งไม่ว่าในตอนนั้นเขาจะได้เห็นแจ็คกี้เนี่ยไม่ว่าใครนั้นก็ต่างหลงเสน่ห์แล้วก็หลงรักเธอใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็ลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดเผ่ามังกรฟ้าพวกเขาเนี่ยเห็นแจ็คกี้ที่เป็นสาวงามขนาดนั้นมันก็จะมีโอกาสสูงมากที่เผ่ามังกรฟ้าพวกเขาเนี่ยจะอยากได้ตัวแจ็คกี้ละมันเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่แจ็คกี้จะถูกจับตัวไปที่กอดวาเล่อะไรแบบนี้ก็เป็นได้ และเราก็จะได้เห็นนะว่าในเนื้อหาการย่ออดีตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มโรเจอร์และกลุ่มล็อกพวกเขาเนี่ยก็ต่างหลงเสน่ห์แจ็คกี้กันหมดใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดกลุ่มล็อกและกลุ่มโรเจอร์พวกเขาเนี่ยรู้นะว่าแจ็คกี้ถูกจับตัวไปที่กอดวาเล่เนี่ยในตอนนั้นก็จะไม่ใช่เรื่องราวที่น่าแปลกใจเลยที่พวกเขาจะบุกมาที่กอดวาเล่เพื่อช่วยแจ็คกี้อะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ และนั่นก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ไม่น่าสนใจนะมันเนี่ยจะเป็นเหตุผลและจุดเริ่มต้นสงครามกอดวาเล่เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นกล่องสมบัติที่อยู่ที่นั่นพลังผลปีศาจที่เราต้องการหรือแม้กระทั่งแจ็คกี้ที่ถูกจับตัวไปเนี่ยเรื่องราวพวกนี้ก็จะมีโอกาสทางนั้นที่พวกมันนะฮะจะเป็นเหตุผลในการเริ่มต้นสงครามกอดวาเล่อะไรแบบนี้ และเพื่อนๆล่ะฮะคิดว่าอะไรจะเป็นเหตุผลและก็ชนวนเริ่มต้นในการเกิดสงครามการต่อสู้ครั้งใหญ่กอดวาเล่ในอดีตยังไงเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา สวัสดีพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ